กราบสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ช่องยุทธบารมีพระเครื่องนะครับ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมยุทธบารมีนะครับ ก็วันนี้มีวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยนะครับ วันนี้มี วัตถุมงคลของ ครูบาอาจารย์นะครับ เข้ามาหนึ่งชุดนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ ตอนนี้เรียกว่ากระแสของหลวงปู่ก็กลับมา ดังอีกครั้งนะครับนะเหรียญพระหูละมานนะครับ ตอนนี้โอ้โหราคาทองแดง นะครับไปริ้วเลยนะครับพี่ๆนะต้องบอกพี่ๆอย่างนี้ครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยนะครับ ที่ท่านท่านปลุกเสกที่ท่านยังยังอยู่นะครับ ที่ท่านปลุกเสกพิธีไหนนะครับ ท่านปลุกเสกทุกพิธีดีหมดนะพี่ๆอันไหนราคาที่เราเก็บได้เราก็เก็บนะครับ เราใช้พุทธคุณนะครับพี่ๆผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปตามราคาที่แรง นะครับ แค่แค่รุ่นที่มีประสบการณ์ราคาก็จะพุ่งแบบนั้นแหละครับพี่รุ่นที่หลวงปู่ท่านเมตตาปลุกเสก ดีทุกรุ่นครับนะแค่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับพี่ๆนะวันนี้ผมมาแนะนำ วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาหนึ่งชุดครับพี่ๆวันนี้ราคาจับต้องได้นะครับ ประกันแท้ทุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สอง ตามนี้นะครับ แอดไลน์หรือโทรมาแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code นี้นะครับหรือโทรมาเบอร์ตามนี้ได้นะครับพี่ๆโทรมาจะเร็วกว่านะครับ รายการแรกผมเอานี้ก่อนเลยนะครับพี่ๆอ่านี่นะครับ เป็นนะครับย่ามมหามงคลนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ออกธรรมอุทยานนี่ปั๊มตาวัดชัดเจนนะครับ ย่ามรุ่นนี้นะครับ ค้าขายร่ำรวยเงินทองนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับปั๊มตาวัดชัดเจนประกันแท้ทุกรายการ อันนี้เอา ย่ามเงินย่ามทองครับพี่ๆเอาไปเป็นสิริมงคลแก่บ้านก็ได้นะครับ มีย่ามนี้ใส่เงินใส่ทองนะครับนะอาราธนามีรูปหลวงปู่ไว้นะครับอาราธนาท่าน นะครับคาถาท่านนะครับนะ ก็จะมีเงินมีทองเข้าบ้านครับพี่ๆนะหายากนะครับ มันก็ไม่ค่อยได้พบเจอครับพี่ๆผมได้มาหนึ่งใบ อันนี้ผมเอาแบ่งปันสามร้อยห้าสิบรวมส่งรวมส่งนะครับพี่ๆนะอันนี้แบ่งปันนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ โอน พี่ๆสะดวกโอนแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ไว้ได้เลยนะครับ ผมบริการส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ตลอดสายนะครับ ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วัน นะครับ นอนรอรับได้เลยนะครับพี่ๆนะ นะครับ รายการต่อไปครับพี่อันนี้เป็นพระผง นี่ครับ อันนี้ พระผงครับเป็นเฮงชนะจนครับพี่ๆอันนี้ก็หายากนะครับ ออกยุคต้นของหลวงปู่นะครับ ออกก่อนดวงเศรษฐีนะครับ อันนี้เป็นพระยุคต้นนะออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ มีติดเกศาจีวรแบงค์เสกของหลวงปู่วันนี้มีมาสองเนื้อครับพี่ๆนะ อันนี้ประกันแท้นะครับ ทุกรายการผมจะให้ดูทีละเนื้อนะครับ นี่ดวงเฮงชนะจนนะครับใครเก็บดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ไม่ได้ก็เก็บรุ่นนี้ครับ หลวงปู่บอกรุ่นนี้ ก็นะครับ ใช้ดีใช้ได้นี่ครับพี่ๆนะ นี่ครับ ชื่อก็ดีอยู่แล้วนะครับ ดวง เฮงชนะจนนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ ดวงเฮงชนะจนนะครับ อันนี้เป็นยันมหาโภคทรัพย์นะครับ ออกสวนสงแกเปะนะครับยุคต้นของหลวงปู่นะอันนี้ผมได้มาเนื้อ เนื้ออันนี้นะครับ เป็นเนื้อสีฟ้านะครับพี่ต่อโค้ดรันเลขชัดเจนนะครับ องค์นี้ครับ อันเลขสามแปดเจ็ดครับพี่ๆนะ สามแปดเจ็ดนะครับอ่านะครับมีติดจีวร ของหลวงปู่นะครับ นี่ติดจีวรมีเส้นเกษาทุกองค์ครับป่าปลายเลยครับเส้นเกษาจะเนี่ยนะนี่พี่เห็นไหม อ่านี่ครับเกษาหลวงปู่มีแบงค์เสกด้วยนะครับ นะครับนี่ นี่ครับแบงค์เสกอ่ามันจะมัวๆหน่อยนะพี่ต้องกราบขออภัยแสงมันสะท้อน นี่ครับมีแบงค์เสกครับมีเกษา นะครับนี่ประกันแท้นะครับนี่จะมีเนี่ยเนี่ยเกษาป่าปลายครับเกษามีหลวงปู่จะใส่เกษาทุกองค์นะครับเนี่ยอันนี้เกษาเห็นชัดหน่อยแน่พี่เห็นไหม นี่ครับตรงคำว่าแหวนนะครับวอแหวนนะครับ กันแท้นะครับดวงเฮงชนะจนหลวงปู่มหาศิลาสิจันโทองค์นี้ ผมเอา อันนี้ผมเอาเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆนะแบ่งปันไปนะครับยุคต้นนะครับพี่ๆเก็บได้เก็บนะครับอ่าองค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะครับเนื้อสีดำจะหายากนิดนึงนะครับเนื้อนี้ นี่ครับ เนี่ย เนื้อจีวรแบงค์เสกหลวงปู่เต็มเลยนะครับมีเกษาเหมือนกันนะครับพี่มีเกษาทุกองค์ นะครับเนี่ย อ่านะครับแสงจะสะท้อนต้องขออภัยพี่ๆนะครับ นี่แหมมีคราบขาวเหมือนพระธาตุเลย นะครับนะนี่ครับ นี่ครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะสวยนะครับองค์นี้เลข โอ้องค์นี้เลขสองหลักด้วยครับพี่ๆองค์นี้ละเลขสองหลักนะครับ เก้าสิบห้าครับพี่ๆนี่ครับเลขเก้าสิบห้านะครับ อ่าพี่ๆใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับนะ นะครับใครเร็วใครได้พร้อมกล่องเดิมนะครับด้านหลังจีวรเยอะนิดนึง นี่ครับจีวรแบงค์เสกครับดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเอาราคาเท่ากันนะครับพี่ๆนะเปิดแบ่งปันราคาเท่ากันมีสองเนื้อนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ <coughs> ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆในช่องทางไลน์นะครับไม่มีปัญหาบางที อ่าบางทีผมไลฟ์เนี่ยกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวพี่ผมถ่ายรูปให้ชมได้ครับรายการต่อไปครับพี่ๆนี่ นี่เป็นสมเด็จชินบัญชรนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับมีมาสามองค์เลยนะครับ นะครับผมเปิดราคาเท่ากันครับมีสาม ราคาลุ้นเนื้อมานะครับนะ อันนี้แกะมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวให้ดูนะบอกวัดโพสีสะอาดครับพี่ๆนะนี่เป็นเนื้อดำนะครับ นี่หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตเขียนยันข้างหลังด้วยนะครับนี่ชินบัญชรนะครับเป็นคาถามหามงคลของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะพี่ๆนั้นน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้ครับรันเลขนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งครับโอ้โหเลขสวยด้วยตอกสอรอนะครับยิงเลเซอร์สอรอตรงนี้นะองค์นี้ครับเนื้อ อันนี้นี่นะเขาเขียนมาในใบรายการด้วยโซนดินเผานะครับของพระอาจารย์ดิเลกโอ้โหเป็นเนื้อดินของพระอาจารย์ดิเลกนะ นี่สร้างห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดองค์ครับพี่ๆอันนี้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับอีกสององค์ ใครชอบโซนไหนก็ ทักมาหาผมได้นะครับอ่ะองค์นี้ครับ องค์นี้ครับรายการต่อไปครับเป็น องค์นี้เป็นเนื้อสวยด้วยนะเนี่ยลงทองด้วยพี่ นะครับนี่ โอ้ลงทองสวยเลยนะนี่ใบรายการนะครับโซนเนื้อปัดทองรายการที่สิบแปดเนื้อผงธูปร้อยแปดปัดทองสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นสมเด็จชินบัญชรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดองค์นี้นะครับรันเลขอ่ะ ด้านหลังเป็นยันชินบัญชรโอ้โหน่าจะเลขสวยด้วยมั้งนี่เลขเบิ้ลป่ะ ดูผมก็ดูพร้อมพี่ๆนะครับนี่เลขสี่สิบสี่ครับจริงๆครับพี่ๆนะโอ้โหเลขสวยผลรวมแปดครับโอ้โหปัดทองนะครับปัดทองหายากครับสร้างน้อยร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาเดี๋ยวผมเปิดราคาเดียวครับราคาแบ่งปันเลยนะครับไม่ไม่มีแยกราคา รายการพิเศษอะไรนะครับอันนี้เปิดให้แบ่งปันนะครับนี่องค์สุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆองค์สุดท้ายของสมเด็จชินบัญชรนะครับเป็น โซนฝังพลอยนะครับนะฝังพลอยเสกของหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ นี่ครับโอ้โหฝังพลอยสวยนะครับ นี่เป็นด้านหลังชินบัญชรนะครับเป็นคาถามหามงคลครับเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองครับอันนี้องค์นี้ละเลขนะครับ โอ้เลขตองอีกแล้วหนึ่งหนึ่งครับพี่ๆนะ หนึ่งหนึ่งเลขสิบเอ็ดใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับพี่ๆตามนี้เลยนะครับผมมีอยู่สามองค์ใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับนะใครจะเอาเนื้อไหนจะเอาโซนไหนบอกมาได้เลยองค์นี้สร้างสามร้อยเก้าสิบแปดองค์นะครับนี่ ฝังพลอยหลวงปู่นะครับเอาองค์ละ เอาสามร้อยห้าสิบพอพี่ๆนะเอาแบ่งปันเลยผมมีสามองค์เนี่ย ขออภัยนะครับใครเร็วใครได้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะโทรมาเร็วกว่านะครับพี่ๆนะใครเร็วใครได้ผมมีแค่นั้นแหละครับพี่ๆรายการต่อไปครับอันนี้ก็เก็บได้ครับเหลือองค์เดียวแล้วเป็นพญาองคต ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทออกธรรมอุทยานนะครับรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับ นี่องคตหลวงปู่มหาศิลานะครับองคตเป็นลูกของหนุมานนะครับพี่ๆต้องบอกว่า บารมี นะครับเมตตาบารมี นะครับนะเจรจาดีนะครับเป็นองคตนะครับ นะเสริมบารมีนะครับนี่ และเลขหนึ่งสองศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับพี่ๆองค์นี้อุดมวลสารเต็มๆเลยครับของหลวงปู่วันนี้เอาห้าร้อยห้าสิบครับพี่ๆนะ ประกันแท้ทุกรายการนะครับผมเร็วนิดนึงนะครับพี่ๆนะ นะครับ รายการต่อไปครับอ่าอันนี้เป็นวันนี้เปิดราคาพิเศษเลยแล้วกันเป็นศิลาพรมหามงคลด้านหลังยันเกาะเพชรนะครับเป็นเนื้อแดงครับเนื้อแดงจินดามณีนะครับพี่ๆเนื้อแดงจินดามณีหน้ากากเงินนะครับด้านหลังเป็นยันเกราะเพชรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับต่อโค้ดนี่ตรงนี้ครับ องค์นี้เลขเดียวมั้งเนี่ย นะพี่ผมดูก่อนนะครับองค์นี้เลขเดียวครับ เลขสี่ครับพี่ๆนะ เนื้อองค์นี้เลขสี่ครับนะเนื้อสวยมากนะครับด้านหลังยันเกราะเพชรนะครับไม่ตายโหงนะครับพี่ๆนี่เป็นทรงพิมพ์ทรงหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ วันนี้เอาราคาพิเศษเลยพี่ล้มๆเลยแบ่งปันนะครับสามร้อยรวมส่งแล้ว นะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆ รายการต่อไปครับองค์นี้เป็นกำไลรวยล้านล้านนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทฝังพลอยนะตอนแรกผมมีมาอยู่สามองค์มีมีมาสามวงนะครับพี่ๆเขาปิดหลังไมค์ไปแล้วนะพร้อมใบคาถา ของหลวงปู่นะครับหน้าฝังพลอยนะครับอันนี้ฝังพลอยนะครับพี่ๆนะ รุ่นรวยล้านล้านนะ ทอง ยี่สิบสี่ เค ครับประกันแท้จากธรรมอุทยานนะครับพี่ๆนี่ครับอันนี้น่าจะมี เดี๋ยวนะ ผมส่องก่อน น่าจะเขียนว่ารวยล้านนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับสะท้อนแสงนะครับอ๋อนี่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  โทษทีนี่ครับ รวยล้านล้านนะครับยิงเลเซอร์ไว้นะครับพี่ๆนี่ลิงยิงเลเซอร์ไว้นะครับอันนี้ใส่ข้อมือ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับพี่ๆนะยิงเลเซอร์คำว่ารวยล้านล้านนะมีเหลือวงเดียวครับพี่ๆตอนนี้ นะครับตอนแรกได้มาห้าวงนะครับนี่ฝังพลอยสวยด้วยนะครับอันนี้เอาไปห้าร้อยรวมส่งแล้วกันพี่ๆนะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาครับ มีวงเดียวครับพี่ๆนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไปครับนะเดี๋ยว อ่านี่นะครับ อ่านี่เป็นตะกรุดครับพี่ๆ <coughs> ตะกรุดเงินไหลมาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับพี่ๆนะ จานครับ นี่จานในนะครับนะจานในผมได้อย่างนี้พี่ๆเป็นตะกรุดเงินไหลมานะครับเป็นตะกรุดโภคทรัพย์นะครับหลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกที่ธรรมอุทยานนะอันนี้ผมได้สีทองมาองค์เดียวนะครับได้เงินมาสามพี่ๆใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ออกตรงธรรมอุทยานนะครับนะมีใบคาถาของหลวงปู่แล้วก็มีภาพหลวงปู่ปลุกเสกนะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะพี่ๆนี่อันนี้นี่ครับเป็นยันมหาโภคทรัพย์นะครับมันน่าจะมีรันเลขด้วยมีรันเลขครับ อ่ามีรันเลขครับพี่ๆ อันนี้องค์เอ่อตะกรุดอ่านะสีทองนี่รันเลขเดี๋ยวนะพี่แสง หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดห้าครับพี่ๆนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดห้าเนี่ยพร้อมเลี่ยม ห้อยได้เลยนะครับนี่ครับ ตะกรุดนับเงินไหลมาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะสีทองมีอันเดียวนะครับเลขผมบอกไปแล้วนะ ส่วนสีเงินมีสาม มีสามอันนะครับพี่ๆมีเลขอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่ครับ องค์นี้ครับต้องบอกประกันแท้ทุกรายการนะพี่เดี๋ยวผมจะส่องพยายามส่องเลขให้นะครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ องค์นี้ครับเลขหนึ่ง สามหกอะไรเนี่ยหนึ่งสามหก เดี๋ยวนะพี่พี่ หนึ่งสามหก แปดแปด สี่แปดครับพี่พี่ดูนะพี่ผมมองไม่ค่อยชัด เนี่ยครับหนึ่งสามหกสี่แปดครับพี่พี่นะ อันนี้เนื้ออันนี้ตะกรุดเป็นสีเงินนะอ่าเงินไหลมาครับเงินไหลมาพุทธคุณก็ตามชื่อที่หลวงปู่ตั้งเลยครับนะเอาไปใช้ก็มีแต่เงินมีทองครับไหลมาเทมาครับพี่พี่นะ นะดอกนี้ครับ ดอกนี้ผมพยายามส่องเลขให้นะครับพี่ๆเพราะเผื่อพี่ๆเผื่อเอาไปใช้กันนะครับเลขมันอาจจะตรงกับวันเกิดพี่ๆนะครับนะเลขสวยเลขมงคลของพี่ๆนะครับ อ่านะครับอันนี้หนึ่งสามหกสี่หกครับพี่ๆนะ ผมเปิดราคาเดียวกันแหละครับพี่แต่สีทองผมมี แค่ดอกเดียวนะครับใครเร็วใครได้แล้วกันหรือใครจะเอาคู่ก็ว่ากันไปครับ นะครับพี่ เงินกับทองนะครับมีคู่ก็ดีเหมือนกันนะครับพี่ๆนะ องค์นี้ครับ เดี๋ยวผมดูดอกนี้ให้นะครับพี่ๆแป๊บหนึ่งนะครับ เหลือดอกสุดท้ายนะครับผมแกะให้นะครับพี่ๆผมก็ลงคลิปเรียวๆเลยนะครับมันยังไม่ได้ดูไม่ได้ส่องเลขนะครับเห็นพร้อมกับพี่ๆนี่แหละนะครับ อ่าแต่ช้าหน่อยขออภัยนะครับพี่ๆอ่านี่ครับอืมองค์นี้สุดท้ายครับดอกสุดท้าย อ่าอันนี้เป็นหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเก้าครับ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเก้าครับพี่ๆนะตะกรุดเงินไหลมาครับตามนี้เลยนะครับราคาเอาราคาเลยดีกว่าพี่ ราคาผมเปิดแบ่งปันวันนี้นะครับ วันนี้เปิดแบ่งปันตะกรุดเงินไหลมาครับเอาราคา ใครชอบผมเอาสามร้อยห้าสิบพอครับพี่ส่งฟรีนะครับอย่าต่อผมเลยนะครับราคาเรียกทุนแล้ว นะสามร้อยห้าสิบส่งฟรีครับนะครับนะใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับรายการต่อไป อันนี้เป็นพระผงรุ่นเก้ารวยครับยุคต้นหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทครับพี่ๆเหลือหนึ่งองค์ครับพี่ๆเก้ารวยนะครับไปที่ไหนก็มีแต่ความร่ำรวยนะครับด้านหลังเป็น นะรูปเหมือนหลวงปู่นะครับมีหลวงปู่ไว้นะครับห้อยหลวงปู่ไว้ไม่มีจนนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดยุคต้นนะครับ นะครับรุ่นเก้ารวยยุคต้นนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกล่องเดิม ประกันแท้ตลอดชีพอันนี้เอาไปวันนี้เอาไปสามร้อยรวมส่งนะครับ รายการต่อไปเป็นสมเด็จรุ่นกายสิทธิ์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอันนี้เหลือองค์เดียวแล้วครับพี่ๆติดเกศาเกศาและจีวรของหลวงปู่นะครับด้านหลังเป็นปั๊มตรา นะครับรุ่นแล้วก็ปั๊มตราหลวงปู่นะครับนี่ ออกธรรมอุทยานนะครับเกศาจีวรก็คุมแล้วองค์นี้เอา วันนี้เหลือองค์เดียวครับพี่ผมเอาแบ่งปันเลยเอาห้าร้อยพอครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาอันนี้เป็นใบ คาถาอยู่ในนี้นะครับนะนะเดี๋ยวพี่ถ้าท่านใดบูชาก็เอาไป เปิดอ่านได้นะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไป นะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รุ่นเฮงหมื่นล้านนะครับนะ อรหันต์จี้กงนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะ คนจีนนะครับเขาบอกว่าหลวงปู่ท่านเหมือน อรหันต์จี้กงของเขามากนะครับนี่ ก็เลยจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้มานะครับนี่ครับนะเนื้อกระไหลทองครับนะพี่ๆนับออก นะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ นี่ต่อภาษาจีนนี่ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ก้น หนึ่งห้าเจ็ดครับพี่ๆนะประกันแท้นะ นะครับอรหันต์จี้กงครับนะ ก็ความเชื่อของคนจีนนะครับพี่พี่ท่านใดเชื้อสายเชื้อเชื้อสายจีนก็นำไปบูชาได้ครับพี่ๆมีองค์เดียวครับอันนี้ผมเปิดเอาสามร้อยห้าสิบบาทพอครับส่งฟรีครับ นะประกันแท้นะครับพร้อมกล่องเดิม นี่ประกันแท้นะครับพร้อมกล่องเดิมนะพี่ๆอ่ะรายการต่อไปครับ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการนี้ครับเป็นพระพรหมครับพระพรหมเนี่ยผมได้มาสองสี่หกแปดนะครับแต่ผมแกะดูความสวยของด้านใน แล้วครับสององค์เดี๋ยวให้ดูนะพระพรหมรุ่นศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทออกปีสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับออกปลุกเสกที่ธรรมอุทยานพี่ๆนะครับ ของหลวงปู่อันนี้ผมแกะดูครับเช็คนะครับพี่ๆนะเช็คดูความสวยของด้านในนะครับดูรูปลักษณ์ของพระพรหมนี่ครับมีต่อโค้ดหลันเลขเดี๋ยววันนี้ผมแกะทั้งหมดครับเผื่อพี่ๆชอบรุ่นศักดิ์สิทธิ์ครับออกตรงเป็นอาร์มพระพรหมรุ่นแรกของธรรมอุทยานนะครับ นะหลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกนะครับองค์นี้นะครับเลข สองหกหนึ่งนะครับพี่ๆนะพระพรหม นะครับพระพรหมหลวงปู่มหาศิลานะครับ ฝั่งนี้จะตอกศิลานะครับ ด้านหลังเป็น ยันนาคเกี้ยวนะครับพี่ๆเนี่ยนาคเกี้ยวนะครับ เด่น นะครับเด่นทางด้านโภคทรัพย์ทางด้านการขอนะครับนะ นะครับ นี่ครับเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมแกะหมดเลย นะครับไม่ต้องลุ้นเผื่อพี่ๆอยากได้เลขอะไรนะครับเดี๋ยวเปิดราคาทีหลังแกะก่อนนะครับองค์นี้เลขนี้นะครับอ่ะองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ สามหนึ่งเจ็ดครับพี่ๆประกันแท้นะครับผมไม่ส่องเยอะนะครับพี่ๆผมจะส่องดูเลขเผื่อพี่ๆชอบเลขนะครับ พระพรหมนะครับใคร อยากสมหวังสมปรารถนาก็ให้ขอพระพรหมนะพระพรหมของหลวงปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับด้านหลังเป็นยันนาคเขี้ยวนะครับ นะ องค์ที่สองนะครับเลขนะครับบอกไปแล้ว องค์อันนี้ผมแกะเลยนะผมไม่ต้องลุ้นนะครับพี่ๆนะ มันจะได้ดูเลขกันไปเลยพร้อมกันนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ องค์ที่สามครับ อาจจะช้าหน่อยต้องขออภัยพี่ๆนะครับ ก็แกะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับพี่ๆ นะครับองค์ที่สามนะครับ นี่ครับ ดูเลขให้นะครับนะซีนเดิมครับพี่ๆประกันสวยทุกองค์แหละครับนะครับแต่ผมจะแกะดูเลขให้พี่ๆนะครับ วันนี้ผิวไฟออกผิวไฟข้างล่างด้วยครับหนึ่งเก้าเจ็ดครับพี่ๆนี่ครับตอกศิลาตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่า หนึ่งเก้าเจ็ดครับ นะครับ องค์ต่อไปครับ นะครับ องค์ต่อไปครับเผื่อพี่ๆชอบเลขกันนะครับอ่าชอบเลขมงคลนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับสวยทุกองค์นะครับพี่ๆนะซีนเดิม หกสองเก้าครับองค์นี้ นี่ตอกศิลาตรงนี้นะครับ หกสองเก้าครับ อ่า ใครชอบเลขไหนก็ชมแล้วก็จองไว้นะครับจองไว้ทักไลน์มาก็ได้ครับลูกค้าเก่าทักไลน์หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ นะองค์ต่อไปครับพี่ๆนะครับ องค์นี้ครับ หนึ่ง นะพี่นะสะท้อนแสงหนึ่งสี่ห้าครับพี่พี่ หนึ่งสี่ห้าครับตอกสลอตรงนี้ศิลาตรงนี้นะครับ หนึ่งสี่ห้าครับ แล้วแต่พี่ๆนะครับอาจจะชอบเลข วันเกิดเลขนะครับเดือนเกิดนะครับมงคลนะครับเลขมงคลสำหรับชีวิตนะครับ อ่าองค์ต่อไปครับ เปิดไม่แพงนะครับพี่ๆนะแบ่งปันนะครับ อันนี้เลขสี่หลักนะหนึ่งหนึ่งแปดหกครับพี่ๆใครมาช้าอาจจะได้เลขสี่หลักไปนะครับเขาเลือกเลขสามหลักกันไปหมด ต้องเร็วนิดนึงนะครับพี่ๆนะใครรู้รู้ว่าชอบตรงไหนก็โทรมาเลยนะครับ ไลน์มาก็ได้นะครับลูกค้าเก่าไลน์มาได้นะครับ นี่ครับองค์ต่อไปนะครับ มีสามหลักครับสองสี่สามครับพี่ๆน่าจะสองสี่สามนะนี่สองสี่สาม ดอกศิลาตรงนี้นะครับ นะครับสองสี่สามนะครับ องค์สุดท้ายครับนี่องค์สุดท้ายของวันนี้นะครับองค์สุดท้ายของรุ่นพระพรหมศักดิ์สิทธิ์ นะครับพระพรหม ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ศิลานะครับปลุกเสกนะครับเก้าวาระ นะครับธรรมอุทยานนะครับ อ่ะอาจจะได้เลขสวยนะครับพี่ๆนะ นี่ โอ้นี่เลขสี่หลักครับ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดครับพี่ๆนี่ อ่ะ นะให้ดูอีกครั้งครับสุดท้ายแล้วนี่อันนี้นั่น อันนี้ออกผิวไฟด้วยนะ นี่นะครับอ่ะพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะผมแกะให้ดูทุกองค์แล้วนะครับพี่ๆนะ ว่าเผื่อบางทีพี่ๆชอบเลขกันนะครับอ่ะ นะครับรายการต่อไปครับพี่รายการต่อไป ใครชอบเลขไหนก็ทักมาอ่ะอันนี้เป็นอันนี้ผมแบ่งเลยนะอันนี้ยุคต้นนะพี่ๆนะพี่มีเคยเห็นที่ไหนหรอกผมได้มาแค่ห้านะครับ ยุคต้นเลยนะครับเป็นล็อกเก็ตอายุวัฒนมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ออกวัดโพสีสะอาดตั้งแต่อายุของหลวงปู่เจ็ดสิบเจ็ดปีครับพี่ๆนะตั้งแต่หลวงปู่อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับนี่ ตอนนี้หลวงปู่อายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะครับนะครับ นี่เป็นยุคต้นๆนะครับ นี่ครับเป็นเขาเรียกว่าล็อกเก็ตอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับหลวงปู่มหาศิลา นะครับเป็นล็อกเก็ตเหนือดวงเล็กนะครับนี่อันนี้เป็นยันเหนือดวงนะพี่ๆนะ ข้างบน นะครับจะเขียนว่าแคล้วคาแคล้วคลาดนะครับ นี่ครับแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยครับพี่ๆอันนี้เป็นยันเหนือดวงนะครับคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับ นี่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนี่ จะยิงตรงนี้คำว่าเจ็ดสิบเจ็ดปีผมต้องบอกวิธีการดูเก๊แท้นะครับรุ่นนี้มีเก๊นะครับเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวบอกนะครับด้านหลังก่อนด้านหลังฝังตะกรุดพร้อมจานมือหลวงปู่นี่ครับตะกรุดทองอันนี้หลวงปู่จานมือนะครับ ขออภัยครับ มวลสารไม่ต้องพูดพูดถึงนะครับพี่ๆอ่ะ นี่ครับพี่ถ้าพี่ไปเห็นที่ไหนพี่พี่มีกล้องพี่ส่องเข้าไปเลย นี่พี่เห็นลายผ้าจีวรไหม นี่ครับต้องเป็นลายผ้าแบบนี้นะของเก๊จะ ไม่มีลายผ้าจีวรนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยหน้าเนี่ยเป็นเป็นลายเนิบๆเนิบๆเนี้ยเป็น เหมือนรังผึ้งนะครับพี่ๆต้องบอกอย่างนี้นะผมผมบอกไว้ก่อนนะครับนะเก๊เยอะนะครับ นี่ครับอ่านี่เนี่ยเป็นรังผึ้งแบบนี้ก็คือแท้เลยนะครับ นะถ้าของเก๊เขาจะไม่มีลายเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพี่เห็นไหม นี่เนี่ยเป็นรังผึ้งเป็นลายผ้าแบบนี้นะครับ นะครับผมได้มาห้าองค์นะครับผมประกันแท้ทุกองค์ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะเอาพี่เลือกเอาแล้วกันไม่มีเลขนะครับแต่จะฝังตะกรุด แล้วก็จานมือด้านหลังมีลายผ้าทุกองค์ครับนี่เห็นไหมใครชอบแบบไหนก็ทักมาแล้วกันผมมีห้าองค์ อายุวัฒนมงคลนะครับนี่ฝังตะกรุดทองทุกองค์นะครับ นี่นะครับ <coughs> ยุคต้นแล้วครับพี่ๆเลือกเอาแล้วกันอยากอยากอยากเอาองค์ไหนก็ ให้ผมถ่ายรูปให้ดูก็ได้ครับพี่ๆนะมีแค่ห้าอันนะครับล็อกเก็ตมหามงคลเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับนี่ดูลายผ้าลายผ้ามีทุกองค์นะครับ นี่ครับเป็นลายแบบนี้นะครับนะ ล็อกเก็ตขาวดำนะครับนี่หายากนะครับพี่ๆเจ็ดสิบเจ็ดปีหลวงปู่มหาศิลาครับไม่มีหมุนเวียนนะครับ ไปดูก็ได้ครับช่องไหนนะครับไม่มีเอามานะผมเพิ่งได้มานะครับหายากมากๆกับลูกศิษย์เก่าๆของท่านนะครับ ผมมีห้าองค์ครับพี่ๆอ่ะผมแบ่งปันแล้ววันนี้ เนี่ย ในมือผมนะครับ อ่ะยังไม่มีใครจองนะพี่ๆวันนี้ยังไม่มีใครจองเพราะผมยังไม่ได้ส่งให้ใครดู เนี่ยพี่ๆห้าองค์พร้อมตะกรุดทองหนึ่งดอกด้านหลังจานมือหลวงปู่ครับวันนี้ผมเปิดพาราเบาๆแบ่งปันใครเร็วใครได้นะครับ นะครับมีแค่ห้าชิ้นเท่านั้นนะครับไปใช้เสริมสิริมงคลนะครับยันเหนือดวงของหลวงปู่นี่พี่ๆรู้กันอยู่แล้วครอบจักรวาลนะครับนะเหรียญเหนือดวงราคาเป็นหมื่นเป็นแสน นะครับวันนี้ล็อกเก็ตของท่านยุคต้นพี่เก็บได้ครับผมเอาแปดร้อยห้าสิบส่งฟรีครับมีห้าองค์ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้ผมยุทธบารมีก็มีวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาสิจันโท แบ่งปันเท่านี้ครับพี่ๆวันนี้ช่องทางการติดต่อผมขออนุญาตเรียนอีกครั้งนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองโทรมาไวกว่าครับพี่ๆบางท่านโทรมา คลิปเก่าๆเป็นเดือนแล้วอย่างเงี้ยนะครับนะครับบางทีของก็ไม่มีแล้วนะครับพี่ๆนะโทรมาเลยนะครับสนใจ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สอง หรือแอดไลน์มาเบอร์นี้นะครับวันนี้ผมยุทธบารมีกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่กราบสวัสดีครับ